สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เรามี เหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อเสน่ห์นะคะ วัดพันสีจังหวัดอุทัยธานีค่ะ นี่คือรุ่นมหามงคลนะคะ หลวงพ่อเสน่ห์ค่ะ เป็นเหรียญเสมาพิมพ์วัดหนังนะคะ เดี๋ยวจะมา present ให้ดูนะคะ แบบนี้ เบอร์สิบนี้นะคะ แบบนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะคะ นี่ งานลงยานะคะ ทองทิพย์พื้นขาวนะคะ ขอบแดงนะคะ ลงยาจีวรนะคะ หมายเลขโค้ด หมายเลขสิบนะคะ ดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ ก็จะมีชื่อรุ่นนะคะ แล้วก็มียันต์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีอ่า ชื่อ หลวงพ่อเสน่ห์นะคะ วัดพันศรีนะ เหรียญปีสองห้าหกสี่นะคะ หมายเลขโค้ดสิบ หมายเลขโค้ดสิบนะคะ เนื้อทองทิพย์ค่ะ นี่ นะคะ ต่อไปก็เป็นเนื้อทองทิพย์อีกเหมือนกันนะคะ ลงยาหลายสีมากเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบสีไหนนะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบสีไหนนะคะ อย่างเช่น อ่ะอันนี้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งจะเป็นทองทิพย์พื้นน้ำเงินนะคะ ขอบแดง พื้นน้ำเงินขอบแดงนะคะ ด้านหลังก็จะเหมือนกับเหรียญเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ให้ดูตัวอย่างไป เหรียญนี้จะเป็นหมายเลขโค้ดเจ็ดห้านะคะ หมายเลขโค้ดเจ็ดห้านะคะ เนื้อทองทิพย์นะคะ ลงยาสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอ่ามีสีดำด้วยนะคะ ท่านใดชอบพื้นดำนะคะ นี่ พื้นดำขอบแดงนะคะ เหรียญนี้ หมายเลขโค้ดอ่า หมายเลขโค้ดเจ็ดหนึ่งนะคะ หมายเลขโค้ดเจ็ดหนึ่งนะคะ มีสีม่วงด้วยนะคะ อยากได้ลงยาสีอะไรนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาถามได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย